อ่ามาค่ะ เราไปช็อปของดีของฟรีนะคะ จากเงินกล้วยกันนะคะ อันนี้เป็นนะคะอ่า message ที่แจ้งมาจากศิวิไลมอ Official นะคะช็อปผ่านไลน์นั่นเองอ่ะนี่คือรายการสินค้าที่ตู่สั่งไปนะคะ ที่ตู่กด เอฟ ซี ไปนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะเป็นกาแฟอ่ะเราไปดูกันเลยนะคะนี่อ่าให้ดูนะคะนี่คือรายการนะคะ รายการที่ตู่สั่ง อ่านะคะ อันนี้คือรายการที่ตู่สั่งนะนี่นี่วันนี้สั่งวันนี้นะคะ ห้าแถมหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทช็อปที่นี่ได้ธุรกิจด้วยนะคะ ทุกคนได้กินของดีแล้วได้ธุรกิจด้วยปะเราจิ้มลงไปตามลิงก์ที่บริษัทส่งให้เลยนะคะ อันนี้คือรายละเอียดนะคะอ่าบอสตู่นิสานะคะ ยอดนะคะ หนึ่งพัน นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนี้นะคะ นี่นะคะนี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สั่งซื้อก็คือนี่เลย ห้าแถมสาม แล้วก็ถามว่าเราเป็นสมาชิกไหมนะคะ ตู่เป็นสมาชิกตู่ก็กดจิ้มลงไปที่เป็นสมาชิก แล้วก็เข้าด้วยรหัสสมาชิกของเรานะคะ รหัสสมาชิกของเรานะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะ ตรงนี้นะ นี่รหัสสมาชิกตามด้วยรหัสผ่านล็อกอินเข้าระบบอ่ะเราไปพิมพ์กันมาค่ะ ที เอช นะคะอ่า เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม อ่าพอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดล็อกอินอ่านะคะ กดล็อกอินไปข้างล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนน่ะเข้าสู่ระบบอ่ะเขาจะเข้ามาหน้าจอนี้เลย ชื่อที่อยู่ที่อยู่ในการจัดส่งก็ใส่ไปตามนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็บันทึกที่อยู่ บันทึกสำเร็จ จิ้มจิ้มนะคะอ่ะเรียบร้อยเลื่อนลงมาเขาถามว่าเราจะชำระผ่าน voucher หรือว่า Pocket ตู่เลือกเป็น voucher นะคะ เราก็ติ๊กลงไปนะคะ เราเลือก voucher ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มี voucher อยากจะชำระเป็น Pocket ก็อย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ตู่ชำระเป็น voucher นะคะอ่ะจิ้มลงไปที่ voucher เนี่ยนะคะ จิ้มลงไปเลย แล้วก็กดชำระเงิน แจ้งเตือน เขาจะขึ้นมาเลยนะคะ ว่าแจ้งเตือนตรงนี้นะ นี่ แจ้งเตือนนะคะ นี่ กรุณายืนยันการชำระเงินค่าสินค้าจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทด้วย voucher อ่า ตู่ยืนยันค่ะ รอแป๊บนึง เรียบร้อยค่ะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการชำระเงิน สั่งซื้อเรียบร้อยผ่าน voucher นี่ อันนี้คือบิล ในการที่ซื้อสำเร็จ
ตัวกลับมาเจออะไรเป็นไรเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ เงินที่นำมาซื้อนี้คือเงินช้อปปิ้งฟรีจากการขายกล้วยค่ะทุกคนอ่ะเรียบร้อยแล้วนะ
มันติดแสง
เราไปดู ไลน์ Notify แจ้งเตือน มันจะเด้งมาตรงนี้เลยค่ะ ที่เราตั้งค่า ไลน์ Notify ไว้ จิ้มลงไปดูนะคะ นี่เลขาส่วนตัวเห็นไหมคะ มีการยืนยันมาว่ารหัสสมาชิกมีการสั่งซื้อเรียบร้อยพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ที่ที่เป็น ที่เป็นที่แรกมันก็ไม่ใช่หัวฉีดมันก็เป็นแป๊บนะ
แบบนี้
แต่
เห็นไหมคะ ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวันค่ะ เงินฟรีจากการขายกล้วยนะคะช้อปปิ้งสินค้ามาใช้ แล้วเดี๋ยวรอร้านค้าเขาจะยืนยันมานะคะ ว่าเขารับออเดอร์ แล้วเขาก็จัดส่งให้เรา เวลาเขาจัดส่งออเดอร์มาเขาก็จะแจ้งเรามาอีกนะคะเนี่ย มันจะตู่จะให้ดูนะ รายการการยืนยันออเดอร์ที่ตู่เคยส่งอ่าที่เคยซื้อไป อันนี้ อันนี้รายการสมาชิกที่สมัครเข้ามานะทุกคนอ่ะ อันนี้รายการซื้อสินค้าไหมคะนี่ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ถ้าเขาส่งสินค้าแล้วเขาจะมี ไลน์ Notify แจ้งมาแบบนี้ว่า สินค้าของเรากำลังอยู่ในระหว่างการจัดส่ง แบบนี้เหมือนเป็นเลขาเราเลยค่ะทุกคน ทันสมัยมาก ระบบนะ ทันสมัยจริงๆค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือสมาชิกที่สมัครมานะคะ อันนี้คือยอดการเติมการเติม top up อันนี้ก็คือรายการสั่งซื้อเนี่ยค่ะ เงินฟรีทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยไม่รอดได้ยังไง อ่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ซื้ออะไร ยอดเงินหกร้อยยี่สิบบาท ซื้อจนจำไม่ได้แล้วทุกคน อ้อ ร้านฟาร์มสุขภาพแสดงว่าซื้อข้าว อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นการซื้อข้าวของครูบอซื้อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นข้าวกับกล้วยตาก ซื้อจนจำไม่ได้แล้วทุกคน มันซื้อละเยอะ เนี่ย อันนี้ก็สี่ร้อย อันนี้รหัสสมาชิกที่สมัครมา อันนี้ก็สี่ร้อย ข้าวทั้งนั้นเลย เนี่ยแบบนี้ทุกคน อืม เนี่ย อันนี้สองร้อยเก้าสิบ เห็นไหม ซื้อรัวๆแบบนี้ค่ะ นี่สองร้อยห้าสิบ อืม ไงคะ ใครอยากมีรายได้แบบนี้เนาะ มีเงินช้อปปิ้งฟรีแบบนี้นะคะ เริ่มต้นจากการปลูกกล้วย สามร้อย อ่า นี่ก็สี่ร้อยห้าสิบ แบบนี้เลยนะคะทุกคน รอดแน่ค่ะ ด้วยกล้วย สามร้อย บาทมาเริ่มต้น แล้วก็เรียนศึกษาไปด้วยกันนะคะ